สายเชียร์ว่าไงครับ สายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
บ้านๆ ครับ แกงหน่อไม้ไส่บอนอีกแล้ว พายุมาทีเดียวทุเรียนร่วงกันสนั่นหวั่นไหว โอ้โห จริงครับ ทุเรียนภูเขาไฟปีนี้หลายสวนเลย ต้องต้มให้มันอ่อนก่อน กินกับธรรมชาติครับ อยู่สวน ผลไม้ก็มีเยอะแยะ มะม่วง ทุเรียน หน่อไม้ เมืองนอกไม่มีกิน นอกน่าจะมีแต่เห็ดเนาะ ช่วงนี้ อุ่นข้าวครับ อุ่นข้าวเหนียวแล้วก็แกงหน่อไม้วันนี้ โอ้ย ส่วนแมวก็ปลาทูครับ เดี๋ยว เปื่อย น้ำแห้งแล้วก็เติมย่านางไปเลยครับ ความเข้มข้น ขาดไม่ได้เลยครับ นี่คือถั่ว ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่มความเผ็ดนะครับ คือเราชอบเผ็ด ลูกโดดทีซีไมซิน เหมือนเดิมครับ แป้งนัว ใส่ให้หัวโปก หัวโปกอย่าหยุดใส่ครับ พิเศษครับ วันนี้เพิ่มความมันด้วยกะทิ ตาเกาะเมียกินนะครับ คนบ่มีเมียก็แบบนี้ครับ ว่ามีสาวๆ ไม่มีครับ อยู่ไม่ได้ ลำบากครับ กินแต่ผักแต่หญ้า ไม่มีพิซซ่าให้เขากินครับ สักวันเราก็จะรวยเหมือนกัน ถ้าเป็นธรรมชาติไม่ลงโทษ โอเคครับ ใช้ได้ ผักอีตู่ครับ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพครับ ไม่มีแฟนอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีหัวใจ ก็อยู่ไม่ได้แน่นอน นะจ๊ะ จุ๊บ ถ้าใจไปฝากไว้กับคนอื่นแล้วมันเจ็บ ก็เก็บไว้กับตัวเองดีกว่านะจ๊ะเพื่อน สำหรับผมไม่ได้ต้องการความร่ำรวยความสบายอะไรนะ ผมก็มีความสุขครับ พ่อแม่ผมอยู่ดีกินดีสุขภาพแข็งแรงแค่นั้นพอ มนุษย์เราอยู่ไม่ถึง200 ปีแล้วก็จากกันไป มีความสุขไม่ได้ต้องการอะไรมากมายในชีวิต สุขภาพดีแข็งแรง มีข้าวกินพอ โอเคครับ ไว้มาดูว่าจะอร่อยแค่ไหน ได้เจอกันครับ ใส่ถ้วยนะครับ จวด จวดเกินไป ใจสั่งมาครับ นี่ครับ ใครไม่เคยกินสูตรผมก็อย่าเพิ่งตายครับ แกงบอนใส่หน่อไม้ น้ำยานาง น้ำกะทิเข้มข้นครับนี่ ติดตามด้วยลูกโดด เนื้อไม่เคยได้กิน ก็กินกันแบบนี้นะครับ ใช้ชีวิต โอเคครับ จัดกับข้าวเหนียวซะหน่อย นี่ อุ่นใหม่ เป็นอะไรของมึงวะ นี่ครับ จัดประหลัดบอกจุกกู้เลยครับ วันนี้กินธรรมชาติ แมวกินเนื้อ คนกินหน่อไม้ครับ เพื่อนๆ อยู่โรงแรมนี้มันลำบากครับ